สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องมีนันทิดาชาแนลหรือว่ามีมีแสงทองฟิแลนด์นะคะอยู่บ้านละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้กินข้าวแลงกับพ่อกับแม่กับอาวกับอานะคะอันน้องน้อง น้องชายพ่อน้องแล้วก็น้องสาวพ่อแล้วก็อา อาคือกับอาสะใภ้นะคะ แต่อาสะใภ้นี่เป็นเอ่อพี่สาวพี่พร <laughs> เหมือนเรือล่มในหนองนะคะก็เลยสิมานี่อันเซอร์ไพรส์ โดยการมอบมาลัยให้นะคะ ที่พี่น้องให้มากอะเพราะว่าอ่าเอาอาสุคนเพิ่นก็ซอยผลักดันซอยเป็นกำลังใจซอยเบิ่งพ่อเบิ่งพ่อแม่ ดูแลผู้อยู่บ้านซอยกันนะคะมีกับเอ่อกับมีกับน้องชายกับน้องสะใภ้นะคะ มากินข้าวร่วมกัน กับเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวสิอันมอบมาลัยให้เพิ่นนะคะ เอาพญพรได้ลูกสาวลูกสาวมาหาแล้ว นี่ ยายกินเขาวได้หลายบ่เนี่ยกินบ่ได้หลาย พากันกินหมูกระทะ มันจังอุ่น คือกันบ่ค่ะ อันนี้พี่สาวพี่พรนะคะแม่พูน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> มันกำลังเก็บของอยู่
กำลังเก็บของมือไม่
อันนี้ก็อาน้องน้องซ้ายพ่อ อันนี้ก็น้องสาวพ่อ คือกันบ่ <laughs> อา อาไปแต่งงานกับอันพี่สาวพี่พรแต่ว่าพี่พรมาแต่งงานกับหมีเออ มันก็อยู่วนเวียนกันไปจังซี่ <laughs> เอาพ่อถือกล้องให้เนี่ย เป็นสาตากล้องให้เนี่ยถ่ายไปทางนู้นแล้ว
ไหน
นี่นู่นถ่ายไปทางนู้นแล้วเที่ยงเที่ยงเด้อ
โอ้เสียงเนาะกูเนาะ
พี่พี่บ่เอาเป็นบ่พี่
เชฟมามาอะไรเร็ว
ให้น้องตามน้ำเด้อ
เชฟมามาอะไรมาอะไรมาอะไรไหม
พี่ไปเอาได้ล่ะพี่อะ
สวัสดีครับบลอ
เบื้องหน้าเบื้องหน้า เขาแบบว่าให้
สวัสดีครับบลอวางโทรศัพท์ก่อน
มีขนมด้วยนะ ของพี่อ่ะ
เอา
ขอบคุณครับรอๆกัน
ทั้งหมดตรง ทั้งหมดตรง
ขอบคุณครับมีก้อนที่มีจะของมาไล่หาย
ทั้งหมดตรง อาย
หอมกันหอมกันหอมแบบนี้ก่อนเอาไม่ได้เด้เอา อืม อืมมาปากมีหอมกัน อืม อืมเอานี่
ขอบคุณค่ะ
ว่าไงแถวว่า
ครับแต่เป้งกันนะครับ
แม่
เป้งกันตัว
ใช้ใช้รอบ่รอบ่ใช้ใช้ได้หลายบ่
อู้
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยังไง ขอบคุณครับ
นี่
นี่
คอยเอาปลาให้ไม่กิน
ได้เยอะเลยพี่อ่ะ
ปลากินหยังกินเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ไปกันเลยดีๆ
กินเนี่ย
ปลามันปลามันต้องไปให้แมว
อันนี้มือใส่เท่าไหร่
ให้แมวอยู่น้ำ
อันนี้ของยายบันเด้อ
โอ้ยพวกทุนั่นนี่
นี่นี่น้ำซุปตัวนี้แม่ปุ๊
ใส่ของยายบันนะของยายบัน
ใบใบสี
สวัสดีปีใหม่นะคะ
บ่ได้สีบ่ได้สีนี่บ่ได้สีอันม่วงโอ้ยบ่ได้สีแดงดอกมันบ่ทันสุก
คือกัน อันนี้คือกันก็แม่อีก คืออ่ะหลายก็แม่อีก
อันบ่ได้สีบ่ได้สีแดงดอกมันบ่ทันสุก
นี่จะอัน เอฟ ซี เพิ่นให้มาอะไร
แม่ได้ด้วยติ
อันนี้ก็เอฟ ซี ให้มาไม่รู้เท่าใดเอาไม่พูดมารับทำไม
ก็ได้ เอา
หายตาค้ำบ่
รับโลดรับโลด รับโลดรับโลดฉัน
อันนี้ก็คนนี้ก็พี่สาวพี่พรนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซีบ่ลืมบ่ลืม
ขอบคุณสำหรับเอฟ ซี ค่ะ
ท่านได้ไปหาปูกับยาเลย ก็เลยว่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันก็มื้อนี้มาเอาของพอดี
เราอยู่หันลาเราบ่ทันไปใส่ดอก
แล้วว่าท่านได้ไปวัดดีปีใหม่ปูกับยาว่าเรา
ไปใส่ดอก
โอ้ยตามไปเอาหยังฮะ
ว่าท่านได้ไปใส่ดอก เป็นเอฟซีแล้วค่ะพี่น้องค่ะแบบมากินข้าวกินน้ำร่วมกันนะคะได้ไหนมา
โดนแล้วกัน
โดนพอกันเทื่อนึง
ไม่ได้กลับบ้านจะปีกายนี่
มาพอกันจักเทื่อ
เด็กน้อยก็ได้เฮ้ยเด็กน้อยยิ้มรอใส่ก้อนยิ้มรอใส่กล่องลุงพรกัน
เฮ้ยเบิ่งหน้ากับเบิ่งแต่โทรศัพท์
ยิ้ม ป้าหญิงบอกว่าจะเบิ่งหลายมันเสียสายตา
บ่ว่าแล้ว
เออเอากินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ที่ให้กำลังใจว่าว่าสิเป็นทางอ่า YouTube หรือว่าทางเพจหรือว่าอ่าในกลุ่มบ้านฮักไม่มีนะคะก็คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะก็ขอบคุณนานิงน้ำว่าท่านได้ไปวัดดีปีใหม่นานิงคือกันเพราะว่าไปงานน้ำกันก็
อย่ามาโทรมาให้ว่าสวัสดี
อัน ว่า <laughs> มื้อนี้ว่าท่านได้ว่าท่านได้เตรียมพร้อมอะไรก็เลยเอาพอดีอ่าแล้วมากินข้าวน้ำก็เลยได้หายก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หวัดดีปีใหม่ยาวันกับตาเหลิมเลยนะคะ <laughs> กับปูกับยานะคะ เป็นมือหลังนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรนำความปลื้มปรับใจมาให้ทุกท่านนะคะ ส่งกำลังใจให้ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ